สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันเสาร์วันหยุดแห่งชาตินะคะ คุณครูวันนี้ จะถ่ายอีกคลิปหนึ่ง คลิปหนึ่งที่เป็นความรู้สำหรับทุกท่านนะคะ เกี่ยวกับการผ่าหัวค่ะ วันนี้จะผ่าหัวอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ บางท่านอยากบอกว่าอยากดูสวนคุณครูจังเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ใต้ร่ม ใต้ร่มของต้นต้นปาล์มนะคะ แบบนี้ ใต้ต้นปาล์ม พุ่มใหญ่ๆ ต้นปาล์มต้นนี้อา อายุ นะอายุอายุกี่ปีแล้วประมาณ เข้าปีที่แปดแล้วค่ะ เข้าปีที่แปดแล้วนะคะ เป็นปาล์มตัวผู้ ที่ยังเลี้ยงไว้เพราะว่าจะต้องการร่มร่มเงานั่นเองนะคะอ่าสวนประมาณนี้นะคะ มาดูช่วงกลางวันบ้างนะคะ ตอนนี้เวลาก็จะบ่ายสองโมงแล้ว แดดก็เริ่มร่มนะคะ ตรงนี้ตอนเช้าจะถูกแดดนะคะ ถึงเที่ยงค่ะ ตรงนี้ก็จะปลูกไว้เป็นสับปะรดสี ซึ่งสับปะรดสีสามารถที่จะถูกแดดได้ทั้งวัน ทนทานนานปีสำหรับสับปะรดสี เดี๋ยวไปดูอีกซุ้มหนึ่งค่ะ ตอนนี้แต่ละแม่กุสุมาค่ะนะคะ ถูกแดดเช้าถึงเที่ยงนะคะ บ่ายๆก็เริ่มร่มแล้วนะคะ ก็ใบสวยสดงดงามนะคะ ออกสีชมพูขอบน้ำตาลเข้ม ขอบน้ำตาลเข้มเลยทีเดียวนะคะ บางส่วนก็จะมีเฟิร์นค่ะ มีเฟิร์นนะคะ ประมาณนี้ มาดูส่วนด้านหลังค่ะ ส่วนด้านหลังเป็นอะไร ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ส่วนของคุณครูก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็น ลูกไม้ซะส่วนใหญ่ตอนนี้ชำลูกไม้ได้จำนวนเยอะเลยทีเดียว นะคะ มาลูกไม้ที่ ออกโทนขาวเขียว นะคะ ลูกไม้ทั้งนั้นเลย หาซื้อกระถางก็ยากด้วยนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้มีแอบซ่อนล่อนทองไว้ค่ะ ซ่อนไว้ก่อนเพราะว่า เป็นแม่พันธุ์ นะคะหายากมากร่อนทอง เอาละต้นนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็น ต้นไม้ต้นเล็กที่อนุบาลไว้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะลูกไม้ นะคะมีไก่ตัวงาม ไก่ตัวงามค่ะไม่ถูกแดดสักเท่าไหร่ก็สีประมาณนี้แต่ถ้าถูกแดดสีก็จะจัดจ้านมากกว่านี้นะจ๊ะ ไก่ราชาวดีค่ะ ซัมเมอร์พิงค์ค่ะมี ซื้อของจีนมาสามต้นจะลองดูอาการนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มตั้งต้นได้แล้วจะดูลายดูสีอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูผ่าอะไรเดี๋ยวคุณครูไปดูค่ะผ่าต้นนี้ซัมเมอร์พิงค์ค่ะคุณครูผ่าต้นนี้ต้นนี้รุ่นพี่ที่ปีที่แล้วไอ้รอบที่แล้ว รอบที่แล้วนะคะหมดไปแล้ว วันนี้จะมาผ่าซัมเมอร์พิงค์ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเวลากลางวันนะคะถูกแดด จะมีสแลนอยู่ด้านบนนะคะสแลนนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หน้าแล้งแต่หน้าหน้าหน้าร้อนก็จะต้องมีสแลนทับอีกชั้นหนึ่งนะคะเพราะร้อนมากเดี๋ยวใบใบบอนจะไหม้นะ อ่าอันนี้ผ่าหัวของซัมเมอร์พิงค์ค่ะคือต้นนี้ ทีแรกก็ก็ว่าจะไม่ผ่าเนาะแต่พอได้ขายหมดไปแล้วก็เอาไว้ไว้ต้นนี้ต้นเล็กต้นนี้ไว้ต้นหนึ่งปรากฏว่าเธอโตได้ดีมากนะคะปลูกธรรมชาติค่ะไม่ได้อยู่ในตู้นะต้นนี้ซัมเมอร์พริ้งค่ะ นะคะก็เลยตัดสินใจที่จะนำหัวขึ้นมาเพื่อที่จะขยายพันธุ์แบ่งพี่แบ่งน้องนะคะสวยอ่อนหวานนะคะประมาณนี้ อ่ะอันนี้มาดูต้นใหญ่ นี่คือต้นใหญ่เขานะคะ นี่ใบจะเป็นแบบนี้จากเอ่อ หลอดม้วนใหม่ขึ้นมาก็จะสวยทีเดียวนะอันนี้เป็นต้นตัดจอมครั้งที่แล้วต้องขุดขึ้นมาเพราะว่า เขากำลังสร้างสร้างเขี้ยวก็ทำให้ไม่แตกหลอดหลอดใหม่นั่นเอง นะคะด้านล่างก็จะเป็นราก สมบูรณ์ทีเดียวนะคะก็ ถูกตัดจอมไปประมาณสามเดือนเข้าเดือนที่สี่ก็ยังประมาณนี้นะคะเขาที่จะเริ่มสร้างหัวขึ้นมาใหม่แล้วเห็นไหมคะ นี่เขาเรียกว่าหัวตัดจอมนะคะ ช่วงนี้ใครซื้อบอนนะคะจำเป็นที่จะต้องถามแม่ค้าก่อนว่าบอนมีหัวไหม หัวตัดจอมไหมนะคะหัวหัวหัวแยกเขี้ยวไหมนะคะหรือว่าเป็นหัวชิ้นผ่าท่านจะต้องถามนะคะเพื่อให้ว่า เข้าใจผิดกันระหว่างคนซื้อและคนขายนั่นเองถามให้ละเอียด นะคะต้นแบบนี้จะเป็นต้นตัดจอมนะคะถามว่าตายไหมไม่ตายเขามีหนึ่งใบก็จริงแต่ว่าเขากำลังสร้างเขี้ยวนะคะ เดี๋ยวละมาดู มาดูหัวนี้ค่ะ ไม่คุณครูสังเกตว่าเขาไม่แตกกอ เขาไม่แตกหลอดใหม่นะคะใบก็โทรมลงโทรมลงเหลือใบเดียวค่ะ ก็เลยขุดขึ้นมาดูนะคะก็พบว่า หัวใหญ่มาก พบว่าหัวใหญ่มากเห็นไหมคะ หัวใหญ่มากเลยทำไมเขาไม่แตกเขาเขาอ่าไม่แตกหลอดใหม่หรือใบใหม่เพราะว่า เขาสร้างเขี้ยวรอบหัวไว้เขาจะไม่แตกหลอดใหม่ขึ้นมา จำไว้นะคะเป็นความรู้สำหรับหลายๆท่านที่ปลูกบอนปลูกไปปลูกมาเอ๊ะทำไมไม่แตกกอทำไมไม่แตกหลอดใหม่นะคะหรือมันเน่าไหมนะคะคุณครูก็บอกว่าใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆพอเห็นว่าไม่แตกหลอดใหม่แบบนี้ปุ๊บแสดงว่าเขากำลังสร้างเขี้ยวรอบหัวนะคะ ถ้าท่านดูก็จะรู้นะคะเนี่ยเขี้ยวเขี้ยวนะคะนี่ รอบหัวเลยนะคะ วันนี้จะผ่าหัวนี้ค่ะนะคะก็ได้หลายหลายหัวเหมือนกัน หัวใหญ่ด้วยนะหัวใหญ่ด้วยเดี๋ยวมาดูวิธีการของคุณครูค่ะเมื่ออนำขึ้นมาแล้วนะคะยกขึ้นมาจากกระถางแล้วก็จะได้ประมาณนี้ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดเสร็จแล้ว สะอาด สะอาดแบบว่า นิดหน่อยเท่านั้นนะคะดึงเศษ เยื่อๆสีน้ำตาลออกนะคะเดี๋ยวเราล้างน้ำอีกทีทีนี้จะทำยังไงใบนี้ไม่ต้องเสียดายนะคะ ตัดเลยค่ะ ตัดแบบนี้ นะคะแล้วเราก็บอกอ่า แล้วเราก็ดูเขี้ยวรอบหัวเราอยากให้เขาแตกเขี้ยวต่อไปเราก็เอาเว้นเขี้ยวไว้ให้เขานิดนึงนะคะเพื่อให้เขาได้ไปขยายต้นต่อในในในครั้งที่เราลง ลงดินใหม่นั่นเอง นะคะประมาณนี้ นี่ เอาละ นี่เขาเรียกตัดจอม มีรากติดนิดหน่อย เขาเรียกตัดจอม เราไม่ได้ตัดทั้งหมดมีเนื้ออยู่นะคะยังมีเนื้ออยู่ มีรากอยู่มีเขี้ยวอยู่ค่ะ ต้นนี้ให้เขี้ยวคืนเขาไปสองเขี้ยวเขี้ยวตรงนี้แหละค่ะเขาจะแตกกอขึ้นมาให้เรานะเราก็วางไว้แล้วก็ลงดินอีกได้เลยนะคะ พอตัดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มานั่งตัดรากค่ะ ค่อยๆใช้มีดคมๆคัตเตอร์คมๆนะคะ ค่อยๆจะถูกเขี้ยวนะระวัง ก็ค่อยๆตัดออก ตัดรากออกทีละรากนะคะ เราก็จะเห็นเขี้ยว นะคะ เห็นเขี้ยว มากขึ้นนะคะ ตัดรากรากออกแล้ว เราก็จะมองเห็นเขี้ยวหลายๆเขี้ยวรอบหัวเลยค่ะ เห็นไหมคะ สมบูรณ์มากหัวนี้ ถ้าเราปล่อยไว้ ถ้าเราปล่อยไว้ก็ไม่เป็นไร เขาก็จะแตกเขี้ยวขึ้นมานะคะ ตามอายุของเขี้ยวแต่ละเขี้ยว เห็นไหมคะ เขาจะแตกเป็นทรงพุ่มให้เรานั่นเอง นะคะอ่าหลังจากนั้นค่ะ เราก็เอาไปล้างน้ำ เขย่ากับน้ำค่ะ ไม่ใช่ ไม่ต้องถูนะคะ ไม่ต้องใช้มือถู เพราะว่าเดี๋ยวเขี้ยวหายหมดเลยนะ เขี้ยวเนี่ยเขาจะเกิดก่อน เราผ่าไป เขาก็จะเกิดให้เราก่อนนั่นเอง แล้วคุณครูก็จะเอาไปเขย่าน้ำค่ะ ระวังเขี้ยวนะคะ เขาก็จะสะอาดขึ้นเนาะ เอาละ เรียบร้อยแล้ว จะได้ประมาณนี้ ไม่ทำสะอาดมากค่ะ สงสารเขี้ยวรอบหัวเลย หลังจากนั้นเราก็จะมาผ่ากันค่ะ สะกิดออกได้นะ เพราะว่าเราก็กลัวเป็นเชื้อราเนาะ อันไหนตรงที่ว่างๆ ไม่มีเขี้ยวก็สะกิดออกได้ พอสะกิดไปก็เจอเขี้ยวก็สงสารอีก นี่ ค่อยหยิบออกนะคะ ประมาณนี้ ต้นจอมตรงนี้เราเอาไปลงดินได้เลยนะคะ ลงในกระถางได้เลย อ่า ทีนี้คุณครูจะมาบอกวิธีการ ผ่าหัวค่ะ เดี๋ยว มาดูการผ่านะคะ มาดูวิธีการผ่าของคุณครูค่ะก็เห็นเขี้ยวนะคะ เราก็ ตัดตรงที่มีเขี้ยวก่อน นะคะ เป็นแบบนี้ ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะ เห็นไหมคะ สามเหลี่ยมนะคะ นะคะ ทีนี้เราก็ ตัดตรงเขี้ยวออกค่ะ หนึ่งเขี้ยวได้แล้วนะคะ อ่าทีนี้นี้ก็ได้อีกหนึ่งชิ้นนะคะคุณครูจะตัดชิ้นใหญ่นิดนึงเพื่อให้เขาได้ อ่าโตเร็วขึ้นนั่นเองเนาะ เราหัวเราหัวคุณครูมี ต้องสามหัวนะคะไม่หวงอ่ะอันนี้ก็จะได้อีกสองชิ้นเขี้ยวนี้ เขี้ยวนี้ถ้าเขาขึ้นมาเขาจะขึ้นเป็นกอให้เราเลยค่ะมีสามเขี้ยวรอบหัวรอบเขี้ยวนี้นะคะรอบชิ้นนี้ ที่เนี่ยต่อมาก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ตัดเป็นสามเหลี่ยมนะคะดูเขี้ยวให้ดี ให้ค่อมเขี้ยวไว้นะคะนี่สามเหลี่ยม เสร็จแล้วก็หั่นเลยค่ะหั่นชิ้นใหญ่นิดนึง นะคะชิ้นนี้ก็จะได้สี่ชิ้นค่ะนะคะประมาณนี้นะจะมีเขี้ยวบ้างไม่มีเขี้ยวบ้างคละกันไปต่อมาค่ะเหมือนเดิม นี่ออกมาอย่างนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะ จะเหมือนกับการแบ่งเค้กค่ะนะคะ อ่าแล้วก็ตัดไป นี่ได้แล้วนะคะ อันนี้ค่อมเขี้ยวนะคะนี่เขี้ยวเขี้ยวเขาอยู่ตรงนี้เราค่อมเลยค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็หั่นค่ะ หั่นนะคะชิ้นใหญ่ก็ไม่เป็นไร ไหนแล้ว ค่อมเขี้ยวไว้นะ เสร็จเรียบร้อย ก็ล้างน้ำให้สะอาดเนี่ยค่ะล้างน้ำนี้นะคะ ละ หลังจากนั้นครูหั่นเสร็จแล้วนะคะสามหัว ก็ได้อยู่ประมาณร้อยกว่าชิ้นนะคะก็คนแบบนี้นะคะระวังถูกเขี้ยวก็เบาๆเด้อ คนเบาๆเสร็จแล้วสักสองน้ำค่ะเราก็กรอง เอาละ น้ำที่สอง อันนี้น้ำที่สองก็จะไม่เหนียวนะคะทำไมต้องล้างนะคะกันในเรื่องของเชื้อราแล้วก็เวลาเราโรยในภาชนะก็จะทำให้ไม่ชิ้นไม่ติดกันนั่นเองนะคะ เอาละอันนี้ยังเหนียวอยู่เนาะเดี๋ยวคุณครูอีกน้ำหนึ่ง เพื่อความชัวร์ ก็ประมาณนี้นะคะ น้ำหนึ่งเราก็คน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  เขย่าก็ได้ค่ะเขย่า อันนี้ จนเขาสะอาดนะ สองสามน้ำล้างไปเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เขาติดกันนะ ดีแล้ว สุดท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้เราทำยังไงต่อก็เอาไปผึ่งในกระดาษ เทผึ่งในกระดาษนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปทำเสร็จแล้วก็เอาไปโรยในภาชนะนะคะ ภาชนะของคุณครูก็คือ อ่า กระปุกใส พยายามใช้กระปุกใสนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ที่คุณครูทำไว้นะ อ่า ใส่ภาชนะกระปุกใสแบบนี้นะคะ ก็ใส่ได้เท่านี้ เสร็จแล้วก็ไปโรย โรยบนขุยมะพร้าว อันนี้ตั้งแต่วันที่ จางไปแล้ว นางมีอันนี้นางไหมเพชรพันล้านนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ช่วงนี้ฤดูฝนค่ะ ก็เสี่ยงกับการ เอ่อ เขาเรียกว่าเชื้อรา นี่เขาเป็นเชื้อรานิดหน่อย แต่คุณครูก็พยายามที่จะไม่ให้ให้เขาถูกแดดบ้างนะคะ ก็มีโป่งขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ เท่าที่ดูนะ ก็มีขึ้นแล้วค่ะ ก็ลุ้นต่อไปว่าเขาจะขึ้นได้กี่เปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้มีโอกาสเสี่ยงกับเชื้อรานะคะ ทุกที่ทุกสถานที่เช่นเดียวกันนะคะ เกิดจากการ เขามีความชื้นมากเกินไปเนาะ ครูก็พยายามที่จะเปิดฝาแล้วก็ผึ่งแดดตอนเช้าๆ แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ให้อ่าอยู่ในร่มมากเกินไปเนาะ ก็ปิดไว้ ใส่กระปุกใสๆนะ กระปุกใสๆที่แสงสามารถทะลุผ่านได้นั่นเองนะคะ ภายในหนึ่งเดือนเขาก็ทยอยขึ้นมาแล้วนะคะ วันนี้ Flower and Garden by Ponchanok ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะคะ กด กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณครูด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ คำคมวันนี้ค่ะ งานจะสำเร็จได้ คุณจะต้องลงมือทำก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ